สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Minecraft แปลงร่างเป็นสิ่งของไปแกล้งช่วยให้พี่เคนมึนงงกันนะคะ แล้วคลิปวันนี้เราจะแกล้งพี่เคนยังไงกันบ้าง ถ้าอย่างนี้ไปลองกันเลยจ้า เอาล่ะก่อนที่เรานะคะ จะเริ่มแกล้งพี่เคนเนี่ยก่อนอื่นเลยเนาะต้องไปตามหาพี่เคนกันก่อนนะ ซึ่งเขาเนี่ยน่าจะมีภารกิจอยู่ในหมู่บ้านนะคะ เมื่อกี้เห็นเขาแวบๆนะ เหมือนเขาจะทำอะไรบางอย่างที่หมู่บ้านนี่แหละก่อนอื่นจะต้องกลายร่างเป็นฟางข้าวดีกว่าเนาะ แล้วก็บินไปหาพี่เคนกันดีกว่า นี่เคยเห็นนะเปล่าฟางข้าวมีปีกบินได้ เตรียม landing อยู่ไหนนะ อยู่ไหนนะ <laughs> อยู่บ้านหลังไหนเนี่ย อ๋อเจอแล้วอยู่แถวนี้นี่เอง โอเค แล้วก็จะค่อยๆล่อนลงนะ ไปข้างหลังเขาฮึบเฮ้ย เขาจะเห็นหรือเปล่า ไม่เห็นแล้วดิเฮ้ยกำลังตอกฟางข้าวอยู่พอดีเลย
ฮะเหลืออีกอันเหรอเนี่ย เฮ้ยอ้าวแปลกจัง
เฮ้ยไม่ให้ตอก
เฮ้ยอ้าว
ไม่ให้ตอก
เฮ้ย ไปไหนอ่ะ เฮ้ยทำไมมันกระเด็นได้อ่ะ ต่อไม่ได้อ่ะเนี่ยเฮ้ย
ถอยหลังได้ถอยหลังได้
น้องหมูอย่าเพิ่งบัง กลับมาจะดีนะวีดเฮ้ย วีดกลับมาก่อน
เอ้ยไม่กลับหรอก
เอาเฮ้ย ทำไมวีดมันสไลด์ได้อ่ะ
อุ้ยมีหลายกองเหรอเนี่ย
แปลกจัง เฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย
เอาล่ะอยู่แถวนี้ก่อน
เอ๊ะนี่ก็ปกติที่นะ จะได้กินขนมปังไหมวันนี้
ไอ้ หาตอกเหรอไม่ให้ตอกหรอก
เฮ้ย อ๋ออ๋อเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย วีดกัด
แอบตรงนี้ดีกว่า
เฮ้ย หน่อยเจ้าวีดบ้า เกิดอะไรขึ้นเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน เอาวันนี้เลยนะ
อ่ากลายเป็นใบบัวไปแล้ว
หายไปไหนแล้วเนี่ย อ้าว แล้วใบบัวมาจากไหนเนี่ย เอ๊ะ แปลกจังเอ้ยเอ้าเฮ้ย
มาจากตรงนี้ไง
ใบบัวมันต้องอยู่ในน้ำไม่ใช่เหรอเนี่ย
อยู่ในน้ำก็ได้
เอ้า ลงไปนู่นแล้ว
นี่ไงอยู่ในน้ำแล้วไง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันแปลงผักพี่เคนหยุดหยุดจะนี่ โอ้โห นี่มันการแก้แค้นของใบบัวเลยไงเนี่ยเอ้ย แครอทพี่เคนเดี๋ยวโอ้
ไม่ให้กินหรอกเก็บให้หมด
อุตส่าห์ปลูกตั้งนานหยุดหยุดจะนี่นะ เจ้าใบบัวว่า
เอาไม่ทำหรอก เฮ้ยเห็นเหรอเห็นเหรอมันสีเขียวนะ
น้อยแน่อย่าให้จับได้นะจับได้เอาไปย่างกินเลยเป็นใบบัวย่างเลยหยุดหยุดอยู่นี่หยุดหยุดไปไหนแล้วอ่ะเอ๊ะแปลกจัง
มันเหมือนพื้นนะ เฮ้ยไม่สนใจหรอกนะ
หายไปไหนแล้วอ่ะ
เราจะทำตีเนียนนะกลายเป็นต้นอ้อย
เมื่อกี้ยังตามเห็นอยู่หลัดๆอยู่เลยอ่ะ เฮ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะ
เฮ้ย ทำไมสีมันอ่อนกว่ากันเนี่ยเฮ้ยเขาจะเข้าใจหรือเปล่านะเนี่ย
ดวงไม่ค่อยดีนะวันนี้กลับบ้านนี่ก็เอ้ยอ้าว
อันไหนของจริง อันไหนของเก๊เนี่ย
เฮ้ยใครกัดเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ย ปลากัดหรือเปล่าโอ้ปลาแซลมอนก็เยอะอยู่ด้วย
เฮ้ย เขาเป็นของแท้หรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยของก๊อปเกรดเอนะ
ไปดีกว่า
ขอบอกเลย เอ้า เปิดไปนู่นละ โอ้ย จะรีบไปไหนเนี่ย ใครเป็นต้นหญ้าก่อน ไปดูดิกำลังจะทำอะไรอ่ะ
นะครับของต่อดีกว่า อุ้ยดีนะเนี่ยได้อาหารมากินแล้วเนี่ย
อ๋อเข้าบ้านเหรอ อ๋อ อยู่บ้านหลังนี้เหรอ
น่าจะอยู่ได้สักพักเลยนะ
อืม ไหนเราดิ ดูเหมือนว่าเขากำลังจะคาบของ
อืม สเต็กย่าง
หรือว่าเขากำลังจะเผาของกันแน่เนี่ย ถ้าอย่างนั้นกลายร่างเป็นที่แขวนเสื้อก่อนดีกว่า
อืมน่ากินทั้งนั้นเลย โอ้ยหิวแล้วเอออ้าวเฮ้ยใครตีใครตี
เอาชุดกันไหนเท่าไรแล้วกัน
เฮ้ย คนชาวบ้านตีไหมเนี่ย เฮ้ยหน่อยแน่
เอาช่วยเขาหน่อย ช่วยเขาหน่อย
เฮ้ย อย่าให้รู้นะว่ามาตีพี่เคนน่ะ เอาเฮ้ย ชุดก่อนมาจากไหนอ่ะเฮ้ย ชุดก่อนในทลายเลยอ่ะเนี่ย
อยากได้เอาเปล่าอยากได้เอาเปล่า
เฮ้ยแปลกจุงเมื่อกี้ยังไม่เห็นมีเลยอ่ะ
อยากได้ด
โอ้โหคุณชาวบ้านเอามาให้เหรอครับเนี่ยโอ้ยขอบคุณนะอ้าว
ิ ถ้าอยากได้ก็จะยกให้เลยนะ
มีระบบเด้งอัตโนมัติด้วย โอ้ย ดีจุงเบย
แหมเราอยากได้เอาเปล่าช่วยก่อนเท่าไรเลยนะ
โอ้โหเต็มยศเลยนะนี่ ไม่ต้องไปนั่งหาเองเลยอ่ะ อ่าสบายนะ
เงี้ยล่ะเงี้ยล่ะโชคดีเปล่าโชคดีเปล่า
ถ้างั้นนะ นี่อาหารแล้วเดี๋ยวครับยาเพิ่มดีกว่า เดี๋ยวเอาของกินก่อน
เออจะจะครับยาเพิ่มอีกเหรอ อืม เดี๋ยวก่อนเราว่ากายร่างมันที่ปรุงยาได้เหมือนกันนะ เดี๋ยวแป๊บนึง รอแป๊บนึงนะ โอเค ช่วย
นี่เราต้องคราฟโล่ด้วยนะ
ยืนตรงไหนดีเนี่ย
นี่ ต้องไปบุกนรกแล้วพี่เคนว่านะวันนี้
ยืนตรงนี้แล้วกัน
สบายนะดวงเป็นของเราเฮ้ยก็ว่าเมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นแปลกๆดวงเข้าทางเราเฉยเลยอ้าวเฮ้ย
เออ
เฮ้ยใครตีใครตีเฮ้ย
ไอ้จะปรุงยาจริงเหรอ
บ้านหลังนี้มันมีหนูด้วยหนูกัดเลย
แต่ว่าปรุงยาแถวนี้ดิ
อยู่ไหนอ่ะเอ๊ะเราก็ไม่ได้ใส่ mod หนูเข้าไปนะเอา
เขาไม่อยากให้ปรุงยา
ครับยาก่อนดีกว่า
เอายาไปทำอะไร
เอ๊ะแปลกจุงผีอำว่ะ
เอ้ย
เอ๊ะทำไมมันคราฟไม่ได้มันเสียปะเนี่ยมันคราฟไม่ได้อ่ะโอ้
เออยาพิษไปยาพิษยาพิษ
เกิดอะไรขึ้นเออโอ้โอ้โอ้ยาพิษนี่นะโอ้โอ้จะตายแล้วจะตายแล้วโอ้เกิดอะไรขึ้นช่วยด้วยครับโอ้โหผีหลอกครับ
เครื่องปรุงยามีชีวิตเป็นไงล่ะ
อุ้ยเกือบตายแม่วัววัวอยู่ไหนน้องวัวโอ้ยไม่ทันได้กินเลยโอ้โอ้โอ้ยนึกว่าจะตายแล้วเมื่อกี้
ไหนดูดิไปไหนแล้วอ่ะ อาน่าติดพิษไม่ถึงกับตายหรอกน่า
เกิดอะไรขึ้นนะเนี่ย
แค่เกือบตายนะแต่ยังไม่ตาย เอ้ยกลายเป็นต้นหญ้าแล้วเขาไม่เห็นว่าเรากลายเป็นต้นหญ้า
หาของกินก่อนดีกว่าดีนะมีของกินไม่งั้นตายแล้วเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปทำอะไรอ่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะมุ่งหน้าไปที่อื่นเนี่ยทำอะไรอ่ะ
หาต้นไม้ แถวนี้ก็ไม่ค่อยจะมีต้นไม้แล้วเนี่ยเราตัดสักเหรียญหมดป่าเลยอ่ะเอาเฮ้ย
อ๋อแล้วตอกไม้เหรอ งั้นเราช่วยเขาหน่อยละกันเนาะ
เฮ้ย นี่มันต้น jungle นี่มันอยู่แถวนี้ได้ยังไงอ่ะแถวนี้มันป่าโอ๊กนี่นะ
มาได้ดิ
เฮ้แปลกจุงเอ๋แต่ก็ดีนะ
ก็เดินมาไง
ถ้าอย่างนั้นนะเดี๋ยวเราก็มีไม้ jungle ใช้แล้วดีอ่ะใส่ bone meal ก่อนอ่ะเดี๋ยวเฮ้ยทำไมใส่ไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเอ้าเฮ้ยจ้อง
เออ ไปไม่ได้หรอก
jungle บ้าทำไมวิ่งได้เนี่ยอยู่เดี๋ยวนี้หยุดหยุดเดี๋ยวนี้นะ
ไอ้ไปไกลร่างกัน
เอ้าเฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นต้น crimson เฉยเลยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเฮ้ยเมื่อกี้มัน jungle จะชัดแล้วเนี่ยตัด crimson ก็ได้
เอาตอกดิไอ้จริงก็มาตอกดิ ไอ้ ไกลร่างไกลร่างไอ้ต้องกลับร่างไอ้จะเป็นตกใจ
โอ้ยนี่มันแปลกจุงเบย
เอาไปไม่มั่นใจ
ไอ้เคนตาฝาดปะเนี่ยสงสัยนอนน้อยไปเอ้าเฮ้ยกลายเป็นกิ่งไม้แห้งเฉยเลยเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮ้ย ไอ้ไม่ให้ตอกหรอก
โอ้ย
ว่าเขาบ้าเขาไม่ให้ตอกหรอก
เฮ้ยนี่แน่เอ้าเฮ้ยกลายเป็น crimson อีกแล้วอ่ะเกิดอะไรขึ้นน่ะงง
ทำตีเนียนกลายเป็นคริมสันเหมือนเดิมนะ
ว่ามันงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยนี่แน่อ้าวเฮ้ยกลายเป็นกิ่งไม้แห้งแล้วเหรอเฮ้ยจะได้ไม้ไหมเนี่ยอ้าว
เอากลายเป็นเห็ดนะ
ตัวแย่แล้วทำไมกลายเป็นเห็ดเลยเฮ้ยเดี๋ยวเห็ดมันใช้ไม่ได้โอ้โหจะเอาเป็นฟืนซะหน่อยอ่ะ
ตอกก็ตอกไม่ได้นะ ไม่อยากได้เห็ดหรอ
โอ้ยงั้นเอาต้นโอ๊กแล้วกันฮ่า
เอาเห็ดไหนดี
เอ๊ะหรือเกมมันบั๊กบั๊กเนี่ยสงสัยเกมจะพังนะ
แกไม่ได้บักหรอกคนนั่นแหละบัก
อ่ะต้นโอ๊กก็ได้อ่ะอุ้ยต่อกันต่อกันต่อกัน
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งตอกดิ
ฮ่าเหลือต้นสุดท้ายแล้วเอาเฮ้ยเสียงอะไรอ้าโอ้โหมาจากไหนเนี่ยโอ้ยโอ้โหเต็มเลย creeper มา
เอ้ย อย่าเพิ่งตอกมาตอกเห็ดก่อน มาตอกเห็ดก่อนดิ
เฮ้ยนี่มันกลางวันแสกๆนี่นะมันเกิดได้ยังไงเนี่ยโอ้ยช่วยด้วยครับคุณโกเลมช่วยด้วยครับโอ้ยตายแล้ว
เราจะทำตีเนียนนะ
เฮ้ยไหนเนี่ยจะ creeper นี่แน่นี่แน่
ตีเนียนใส่ creeper เยอะๆ
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาจากไหนโอ้โหแย่แล้วโอ้โหเขาจะเยอะขนาดนี้แล้วใครจะไปสู้ได้เนี่ยไปแล้วจ้า
ขอพี่เคไม่ชอบ creeper อย่าเพิ่งไปดิ
โอ้ยไปเอาฟักทองดีกว่าอยู่ไม่ได้แล้วสงสัยต้องทำกองทัพโกเลมแล้วเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ยอย่าเพิ่งไปเหล็กก็ยังไม่ค่อยจะมีเลย
ดีนะมีกรรไกรเหลือพอดีเลย
จะไปได้ไงอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวตามไปนะ
เฮ้ยนี่ไง
เฮ้ยนี่ไงฟักทอง
สงสัยเราต้อง spawn golem มาเพิ่มนะเนี่ยถ้ามี golem อยู่ชีวิตเราน่าจะปลอดภัยนะ
เฮ้ยกลายเป็นฟักทองดีกว่า
ตัดกันตัดกันตัดกันเดี๋ยวค่อยไปตัดที่บ้านนะ
ฟักทองกันฟักทองกันโอ้ยไม่ฟักทองเบี้ยวเงี้ย
ดีนะมีกรรไกรเหลือพอดีเลยอ่ะ
โอ้ย โอ้ย
โอ้แถวนี้ก็มีฟักทองเหลือเต็มเลยอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยไม่ให้ตอกเป็นเพชรดีกว่า
เฮ้ยเกิดอะไรขึ้น ทำไมมันกลายเป็นเพชรอ่ะอ้าวเฮ้ย
เฮ้ยฟักทองแล้วก็เพชร
เฮ้ยทำไม skin มันเปลี่ยนเฮ้ยกลายเป็นเพชรอีกแล้ว
ฮะฟักทองแล้วก็เพชร
อ้าวเป็นฟักทองอีกแล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้น
ฟักทองเพชร
เอ๊ะสงสัยวันนี้พี่เคนจะทำงานหนักเกินไปไหมเนี่ยอ้าวเฮ้ยกลายเป็น amethyst เฉยเลย
อาเมทิสเลยนะ
เฮ้ย amethyst ก็ได้นะ
มันไม่ให้ตอกหรอก
เออจะได้ไม่ต้องไปนั่งหาของข้างล่างอ่ะ
มันไม่ให้ตอก ฟักทองไปก่อน
ทำต้องส่องทางไกลก็ได้เนี่ยเอาเฮ้ยเฮ้ยมันกลายเป็นฟักทองอีกแล้วอ่ะเฮ้ยนี่แหละนี่แหละอ๋อนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่
ให้เมทิส เออสับขาหลอกสับขาหลอก
ย โอ้ยผีหลอกหรือเปล่าอ่ะเอาเฮ้ยเอ้ยลาวามาจากไหนเฮ้ยเดี๋ยวนั่นมัน diamond พี่เคนหยุด
อ๋อสบายจังเลยอยู่ในลาวาด้วยนะ
โอ้โหแย่แล้วแย่แล้วเดี๋ยว diamond หายโอ้ย diamond จะจมลาวาแล้วอ่ะเฮ้ยเสียดายเสียดายโอ้ได้ต้องเก้าเม็ดแล้วนะ
นี่ไดมอนด์ทนลาวาได้นะ เอ้ย เดี๋ยวเขาแช่น้ำร้อนกัน
เฮ้ยเดี๋ยวเก็บยังไงดีอ่ะเราจะตายไหมเนี่ยเอาเฮ้ย
แช่ลาวากัน
เฮ้ยมาทางนี้มันก็ไหลไปทางนู้นพอไปทางนู้นมันก็ไหลมาทางนี้ยังไงของมันเนี่ย
ไหลไหล มันไหลได้มันไหลได้
เฮ้ยอยู่เดี๋ยวนี้นะอ้าวเฮ้ยเฮ้ยมันสไลด์น้ำหายไปแล้วอ่ะเอ้ย
ไหลแล้วสไลด์แล้วสไลด์แล้ว ไปแล้วไปแล้ว
รอกันรอกันเดี๋ยวโอ้โหมันสไลด์ไกลจงเดี๋ยวเอาตกน้ำแล้วเอ้ยรอด้วยโอ้โห
ลงน้ำเลยกัน ลงน้ำกันเลยจ๋อม อาตามมาอีกเหรอ
ตามสุดชีวิตเลย diamond เนี่ยเอ้ย
อยากได้ได้มาหรอไม่ให้หรอกเขาไม่ให้หรอก
โอ้หายใจไม่ออกโอ้ยอากาศจะหมดอากาศจะหมดเดี๋ยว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 
อามันตีมืออีกนะเขาไม่ให้หรอก
โอ้โอ้โอ้เกือบตายเลย
เอาขึ้นไปหายใจเหรอเฮ้ยไปแล้วซอมบี้น้ำไปแล้วนะ
เฮ้ยไอ้เจ้าซอมบี้บ้านี่นะ
ถ้าอย่างนั้นกลายร่างเป็นแตงกวาทะเลดีกว่า
นี่นะนี่นะ จะมาหยุดพี่เคนในการเก็บ diamond ไม่ได้หรอกนะ <laughs> อยู่ไหนนะ
เฮ้ย
diamond จ๋าเอ๋
นี่ไง แตงกวาทะเล
เอ๊ะเมื่อกี้เขาว่าเห็นอยู่แถวนี้นะเอ้า
ไม่มีแล้วไดมอนด์ไม่มีแล้ว
เฮ้ยทำไมมันเหลือแต่แตงกวาเนี่ยเอา diamond หายไปไหนเอ้าเฮ้ยเดี๋ยวอู้แซลมอนกัดอีกแล้วช่วยด้วยครับโอ้ยนี่มันแซลมอนหรือปลาปิรันย่ากันแน่เนี่ย
กลายเป็นแตงกวาทะเลทั้งนั้นน่ะ
อุ้ยอยู่ไม่ได้แล้วแถวนี้เถื่อนจุง
ไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวกันนะเรากลายร่างเป็นแร่แล้วอ่ะแล้วเป็นบล็อกแล้วอ่ะถ้าอย่างนั้นลองกลายร่างเป็นสิ่งปลูกสร้างบ้างดีกว่าเนาะซึ่งตอนนี้พี่เคนเนี่ยกำลังเดินมายังไม่ถึงนะกำลังรู้สึกเหมือนกับว่าพี่เคนกำลังสับสนในชีวิตอยู่นะถ้าอย่างนั้นทุกคนเดี๋ยวเราก็จะระเบิด ที เอ็น ที ใส่พี่เคนดีกว่ามาเราจะแกล้งซุก ที เอ็น ที นะคะไว้ข้างใต้ดินเยอะๆเลยเนาะเอาเยอะแล้วกันเผื่อเขาจะตายไงแล้วก็เดี๋ยวต้องวาง ที เอ็น ที ไว้ข้างบนนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลายร่างเป็นบ้านอีกลูค่ะพี่เคนต้องสงสัยแน่เลยว่าอยู่ดีเนี่ยในพื้นที่ไบโอมอย่างเงี้ยอยู่ดีมันมีบ้านอีกลูน้ำแข็งมาได้ยังไงเนี่ยแต่ว่าเพื่อความเนียนนะนี่เลยเราจะต้องวาง ที เอ็น ที แล้วก็วางที่เหยียบไว้ให้ค่ะแบบนี้นะถ้าเขามาเนี่ยเราก็จะเหยียบรุ่มไปเลยแต่ว่าตอนนี้เขายังไม่มานะเรารีบกลายร่างเป็นอีกลูกันกันดีกว่านะคะ
อ่าบ้านจ้ารักรออยู่กลับมาเก็บของดีกว่า
เห็นเป้าเห็นเป้าบ้านอีกลูนะ
นี่ น่าจะมีเหล็กพอเหลือสร้างคุณโกเลมนะเนี่ย เอ๊ะอะไรเฮ้ยบ้านอีกลูมาจากไหนเนี่ยเอ๊ะเมื่อกี้ตอนเราอยู่ในบ้านก็ไม่เห็นมีกระท่อมอีกลูเลยอะหรือไบโอมหิมะมันมา spawn ตรงนี้เนี่ยแปลกจุง
มีที่ไหนเราไม่มี
เฮ้ยคุณชาวบ้านเห็นไม่รู้หรือเปล่าครับทำไมมันมาตรงนี้ได้เนี่ย
ไม่เคยมีเข้ามาดิเข้ามาดิ
เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในเนี่ยจะมีของให้ดูนะเอาเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเฮ้ยเสียงอะไรเฮ้ยเหลือ
เข้ามาดิ
ที เอ็น ที โอ้โหตายแล้วโอ้
เอ้ยยังอยู่เปล่า
โอ้ยดีนะถอยทันโอ้โหบ้านพี่เคนโอ้ไม่
เป็นบิ๊กลิฟต์กันละกัน
เกิดอะไรขึ้นเนี่ยโอ้โหหายหมดเลยหายทั้งกระท่อมอีกลูหายทั้งบ้านพี่เคนด้วยโอ้โห
ไม่อยู่แล้วบ้านนี้ลูกก็ไม่เหลือแล้ว
กองเกิงไม่เหลืออะไรเหลือแต่เตาเผา หมดตัวแล้ว โอ้กะจะสร้างคุณโกเลมขึ้นมาปกป้องหมู่บ้านซะหน่อยนะเนี่ยโอ้ไม่
ไม่ทันแล้วโกเลมก็ยังไม่เหลือเลย
ไหนลองดูที่มันมีอะไรร่วงอยู่ข้างล่างไหมเนี่ยโอ้โหไม่เหลือเลย คุณโกเลมคุณชาวบ้านเห็นของพี่เคนบ้างไหมเนี่ยโอ้แย่แล้ว
ฮะนะคนชาวบ้านมองเลยเหรอไม่เคยเห็นใบดิบลิฟเหรออันเดอเอ้ยนี่เหรอของแท้นะของเลียนแบบนะขอบอกไม่เหมือนของแท้นะ
อุ้ยบ้านตีเหล็กดีกว่ามีอะไรให้โดนไหมเนี่ย
เฮ้ยจะเข้าไปในบ้านช่างตีเหล็กทำหยังโอ้
ฮะ
ไปหาของเพิ่มเหรอ
โอ้ย ในที่สุดก็ต้องกลับมากินขนมปังอีกนะโอ
กลายเป็นกระบองเพชรกั้นดีกว่า
อุตส่าห์เก็บแอปเปิลทองไม่ต้องเยอะอาหารหมดกองเลยอ่ะ
<laughs> อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
creeper มาอีกแล้วเอ้ย
อยู่ตรงนี้
อุ้ยเกือบไปเกือบไปนึกว่าจะตายอ่ะเอ๊ะ
<laughs> เอากระบองเพชรเปล่า
ทำไมกระบองเพชรไม่อยู่ตรงนี้อ่ะแปลกจุงมันต้องอยู่บนทรายไม่ใช่เหรออ้าวเฮ้ยเฮ้ยกลายเป็นกล่องเฉยกล่อง Ender เหรอเฮ้ยมันจะมีสมบัติอยู่ข้างในไหมเดี๋ยวลองเปิดดูดิ
ใช่แล้วใช่แล้ว เปิดไม่ได้หรอก
เฮ้ยอ้าว
นายไม่ใช่เจ้าของนายเปิดไม่ได้หรอก
เฮ้ยเปิดไม่ออกเกิดอะไรขึ้นอ่ะนี่มันต้องใช้กุญแจมันเนี่ยมันล็อกอะไรอยู่
นี่เลยเอา Eye of Ender แล้วกันเนาะ
เอาเฮ้ยอุ้ยออกมาเต็มเลยเฮ้ยโอ้โห Eye of Ender นี่นะเฮ้ยดีนะไหนดูหน่อยเดี๋ยวนี้วันนี้ดวงไม่ค่อยดีนะไปล่ามังกรดีกว่าจะได้
ช่วยเขาหน่อยนะ ช่วยส่งเคราะห์เขาหน่อยกันแล้วกัน
end game ไปเลย ฮ่ามังกรอยู่ไหนไป stronghold กันเดี๋ยวมา
ทางนู้นทางนู้นหลง ทางตั้งแต่เริ่มแล้ว
bye bye นะคุณแกะอวยพรพี่เคนด้วย
ยังไม่ทันไปก็หลงทางแล้ว
ทางนู้นเหรอทางนู้นเหรอโอเค
ทางนี้
ว้าดีจุงโอ้โหได้ไปเป็นกองเลยเอาหายเลยแตกเฉย
อยู่ตรงนี้ สตองโฮอยู่ตรงนี้
เอาเฮ้ย
สตองโฮเคลื่อนที่ได้
stronghold มาจากไหนอะ อยู่ดีๆมันก็มี stronghold spawn มาตรงนี้เนี่ยโอ้โหดีจุงเบ่ยมา
ใช ไอ้ป้าจะพาไปโลกมังกรนะ
พร้อมที่จะไป ล่า Ender Dragon แล้วเอาใส่ก่อนเอ้ยเกิดอะไรขึ้นเอ้ยทำไมมันหมุนได้เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเอ้ยเล็งไม่ถูกเล็งไม่ถูกเดี๋ยว
วางไม่ได้ แล้วมันเป็นของปลอมมันจะวางได้ยังไงอ่ะ
โอ้ยเล็งไม่ถูกใส่ตรงไหนเนี่ยโอ้ยแย่แล้วทำไมมันหมุนได้
เอาหมุนกันหมุนกัน
เอ้ยหน่อยนะเอ้ยหมุนซ้ายหมุนขวาเอ้ย
หมุนติ้ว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 
ใส่ไม่โดนใส่ไม่โดน
พาหมุนพาหมุน
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
หมุนเป็นลูกข่าง
โอ้ไม่
นี่จะแกล้งหรือจะช่วยกันแน่เนี่ย
stronghold เปิดไม่ได้ทำไมใส่ลูกตาไม่ได้เนี่ย
ใส่ให้หมดเป็นกองก็ใส่ไม่ได้หรอก เวียนหัวเวียนหัว
โอ้ตายแล้วตายแล้วโอ้ตาลายแล้ว
เวียนหัวเปล่ามึนหัวเปล่า
อาหารเทจะรียูสออกมาแล้วโอ้ไม
เขาไม่ให้ใส่อ่ะ
่
ก็โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้ก็เล่นแกล้งพี่เคนไว้บอกบอกแค่นี้ก่อนเนาะถ้าชอบคลิปแกล้งกันแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจพวกอยากเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะวันนี้ต้องไปแล้วบ๊ายบาย